ว่าท่านจะเป็นกำลังใจให้ตลอดนะเคยเห็นไหมเคยเห็นหน้าอยู่เนาะค่ะเนาะ แต่อ่านภาษาอังกฤษไม่ออก <laughs> ขอโทษทีนะคะขอบพระใครกดไปหาใครเราจะไปเยี่ยมใครตรงไหนมันอยู่กับมือกับคำ ลมปากของเราที่พูดออกมาที่เราใช้มาเราก็แชร์ให้เขาเหมือนเดิมนะจ๊ะเนาะ ก็แล้วแต่เขาเนาะแล้วแต่เขาจะเห็นนึกเห็นเราหรือว่ามีประมาณว่าถ้าเราก็เนาะจะเนาะผสมไปเรื่อยๆจ้ะทำไปเรื่อยๆนั่นแหละจ้ะเนาะ ถ้าวันใดวันหนึ่งเราไม่ได้ทำก็คงจะคิดถึงเพื่อคำตอบกลับเป็นรายบุคคลไม่ได้ค่ะไม่รู้เป็นเพราะอะไรกดถูกใจได้อย่างเดียวอ๋อค่ะเดี๋ยวก็ได้บท2 ทุ่มแล้วเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจะมีใจอยู่ค่ะเดี๋ยวมีใจอยู่เนาะมีใจเดี๋ยวจะตาม <laughs> เห็นเขาบอกว่ามีใจก็ตามมาเนาะไลเนาะ เวลาเดิมที่เคยไลฟ์พี่จะไลฟ์ประมาณตอนที่ยังไม่ผ่านเนาะพี่จะไลฟ์ตอนเที่ยง2 ชั่วโมงสวัสดีเช่นเดียวกันค่ะแวะมาทักทายจ้าขอบคุณค่ะขอบคุณยินดีต้อนรับนะคะขอบคุณมากๆค่ะที่แวะมาเนาะโทรศัพท์ด้วยก็ทิ้งโทรศัพท์ไว้แล้วก็เปิดด้วยเย็บผ้าด้วยไปเนาะ ทีนี้ก็ ส่วนมากการแชร์นี้เนาะ คนห้องไหนที่เขาดังแล้วเขา ห้องใหญ่แล้วเนาะห้องใหญ่แล้วประมาณว่า มีได้นะคะ <laughs> พูดถึงว่าเนาะถ้าได้ยินเนาะค่ะเนาะแต่ตะโกนแล้วก็ไม่ได้ยินเหมือนเดิมเนาะก็เลยพูดออกจากลมปากตรงไลฟ์คนทุกท่านจ้า ยินดีต้อนรับเนาะค่ะเนาะ เพื่อนที่ผ่านแล้วดีแม่ครัวโตอ้วนนะคะ ตอนนี้ยังอยู่หรือเปล่าเนาะเห็นแค่ดวงตาเดียวเนาะค่ะเนาะตอนนี้เห็นแค่ดวงตาเดียว <laughs> ตอนนี้น้องนิชนันก็ยังอยู่เนาะค่ะเนาะพี่อำนวยก็ยังอยู่ส่งกำลังใจค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่อำนวยนะคะที่แชร์ให้เนาะเปิดพัดลมมันก็เข้าไปในโทรศัพท์เนาะเราไม่มีแอร์จ้ะเพื่อนๆจ๋า เรามีแต่พัดลมเนาะเป่ามันก็ได้ยินเข้าไปในโทรศัพท์ปูฟุดฟุดฟุด <laughs> เพื่อนดูคลิป stream นานนะทุกวันนี้เนาะโฆษณายาวยาว มาดึกแท้ง่วงนอนแล้วจ้าอ๋อ เนาะจ้าขอโทษที่พูดไปก็ลืมไปเนาะเพื่อนๆจ๋าอย่า ประมาณว่าให้อภัยเนาะค่ะเนาะบางทีพูด ผิดพูดถูกค่ะพูดผิดขอบคุณค่ะขอบคุณน้องเรียนเนาะค่ะเนาะที่มาส่งกำลังใจให้พี่เนาะ มาได้แป๊บเดียวนะคะต้องขอตัวไปตีไม่เชให้เราบางทีเราก็นึกน้อยใจอยู่ <laughs> อันนี้บอกตรงๆเนาะค่ะเนาะบอกตรงๆป้าแชร์ให้หลายท่านหลายคนแต่เราหรือยังไม่ผ่าน แล้วหมายถึงว่าผ่าน stream เนาะค่ะเนาะผ่าน stream ผ่านเดียวอะไรประมาณนี้เนาะ ผ่านได้การตั้งค่าแล้วเนาะเพื่อนๆ เนาะค่ะเนาะได้ไปหาเพื่อนเราไปช่วยเป็นกำลังใจเนาะ พี่บัวพันธ์ก็จับไม้จับมือกับพี่อำนวยนะคะจับไม้จับมือเนาะสองบ้าน ไม่เป็นไรเนาะค่ะเนาะเราก็ผ่านแล้วสำหรับคนยังไม่ผ่านเราก็ไปเป็นกำลังใจให้เพื่อนได้นะคะเนาะหวานหวานเย็นๆจ้ะเพื่อนๆ กินแล้วมันก็มีแรงนะจ๊ะเนาะ อยากกินวันสาวเรียนตอบกับสาวเรียนสวัสดีพี่สาวคนสวยแวะมาส่งกำลังใจอ๋อแม่ครัวตัวอ้วนขอจับมือด้วยคนค่ะก็ไม่เห็นดวงตาเนาะแต่ถ้าเห็นดวงตามันก็รู้สึกว่าเหมือนเรามีพลังเนาะเหมือนเรามีกำลังใจขึ้นมาเนาะได้เห็นยายก็คงจะคิดถึงหลานนั่นแหละจ้ะเนาะคงจะคิดถึงหลานมาก ก็ทำใจไม่ได้ก็ อย่างว่าเลยเนาะค่ะเนาะได้มาเจอกัน เพื่อนที่เคยไลฟ์สดด้วยกันตั้งแต่ทำไมยังไม่ผ่านก็หลายคนหลายท่านอยู่เหมือนกัน ไป กดให้เพื่อนได้เนาะค่ะเนาะ ก็เคยเจอเหมือนกันค่ะก็เคยโดนเหมือนกันเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวก็หายเดี๋ยวเขาก็เปิดให้เนาะค่ะเนาะเราต้องใจเย็นๆหรือเปล่าเนาะ <laughs> ขอโทษทีนะคะถ้าอ่านผิด <laughs> ถ้าอ่านผิดเนาะค่ะเนาะ ท่านคนนี้ก็รู้อันนี้บอกเลยเนาะบอกว่ามีใจเดี๋ยวตามไป <laughs> มีใจเดี๋ยวตามไปเนาะค่ะเนาะตามขึ้นเวทีเนาะไปเหลือแบตเตอรี่ 10% ก็คงจะได้ลงแล้วเนาะค่ะเนาะตอนนี้แบตเตอรี่หมดแล้ว อ๋อคุณ สวนทุเรียนไปอยู่ใต้เนาะ โฆษณาจะลงไปอยู่ใต้เพื่อนๆตอนนี้เขายังไม่จบนะคะเราต้องกดเข้าไปดูใหม่เนาะก็ไม่ใช่ธรรมดาเนาะแต่ละคนก็โอ้โห บางทีจะยาวกว่าคลิปของเราอีกนะโฆษณาเนาะค่ะเนาะ แต่ก็ดูให้หนึ่งเนาะ คือดูให้จบ ดูคลิปจบแล้วเราก็ดูโฆษณาเนาะจะเนาะดูโฆษณาจบแล้วเราก็ พันจ๋าเนาะเขายังจำกัดเราอยู่เดี๋ยวเขาก็เปิดให้เราคอมเมนต์เพื่อนได้ขอบคุณค่ะ <laughs> พี่อำนวยก็ แบ่งปันเนาะค่ะเนาะแบ่งปันไปหาเพื่อนเนาะค่ะเนาะ ได้เลยมาดูให้เนาะมาดูให้คนที่ผ่านแล้ว คนที่ผ่านแล้วก็จะพอได้เหรียญเนาะก็จะพอได้เหรียญเข้ามาเลยจ้ะจุดมุ่งหมายเดียวกันคือหวังเนาะหวังอยากได้ เงินในอากาศเนาะหวังอยากได้เงินในอากาศ ไปกดให้เพื่อนได้เนาะค่ะเนาะก็เคยเจอเหมือนกันค่ะก็เคยโดนเหมือนกันเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวก็หายเดี๋ยวเขาก็เปิดให้เนาะค่ะเนาะเราต้องใจเย็นๆไปสองบ้านค่ะอ๋อค่ะไปสองบ้านมีเพื่อนไลฟ์สดด้วยเนาะตอนนี้เนาะค่ะเนาะ พอดีหน่วยอยู่เนาะค่ะเนาะ ทำความรู้จักเนาะน้องเรียนจ๋าทำความรู้จักเนาะค่ะเนาะจะได้ มีปฏิสัมพันธ์กันค่ะ ไปเป็นกำลังให้เพื่อนได้เพื่อนจะได้ ผ่านไปได้ดีเนาะค่ะเนาะผ่านไป ช่วยกันเนาะคนละไม้คนละมือจับมือกันไปเนาะค่ะเนาะถ้า ฝากดวงตานะคะเนาะขอบคุณหลายๆค่ะพี่อำนวยจ๋าขอบคุณมากๆนะคะที่มาให้กำลังใจเนาะแล้วก็แม่ครัวตัวอ้วนด้วยทีนี้เราก็จะได้เป็นเพื่อนกันแบบสนิทชิดเชื้อเนาะ AI เขาก็บอกว่า ให้เราตอบคำถามเนาะเนาะให้เราตอบคำถามระบบเนาะเนาะเป็นระบบเป็นแบบเป็นแผนอะไรที่ถูกต้องเนาะค่ะเนาะ ถูกต้องตามคันลองคองธรรมอะไรประมาณนี้แหละค่ะถูกอยู่เนาะค่ะเนาะเขายังประมาณว่า ถ้าเรากด ไปบ่อยๆเนาะค่ะเนาะกดที สิ่งสำคัญหัวใจของเรานั่นแหละเนาะค่ะเนาะคือการดูคลิป ถ้าคนผ่านแล้วไปดูคลิปให้คนยังไม่ผ่านตอนนี้น้องนิชนันก็ยังอยู่เนาะค่ะเนาะพี่อำนวยก็ยังอยู่ส่งกำลังใจค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่อำนวยนะคะที่แชร์ให้เนาะจ้าแม่ครัวโตอ้วนเนาะค่ะเนาะ สวัสดีจับมือกันเนาะค่ะเนาะ มีสองท่านที่มาเปิดดวงตาให้เนาะค่ะเนาะสองท่านพี่บัวพันธ์ก็ เวลานี้แล้วเนาะค่ะเนาะก็คงจะทานแล้ว น้องนิชนัน ก็ได้มาให้กำลังได้มาเจอกัน เพื่อนที่เคยไลฟ์สดด้วยกันตั้งแต่ทำไมยังไม่ผ่านก็หลายคนหลายท่านอยู่เหมือนกัน ถ้าเราไม่มีเงิน ประมาณว่าเรามาทำตรงนี้เราก็หวังเพื่อจะมีรายได้แล้วจะเนาะ มีรายได้เข้ามาเอา เราไปตรงนั้นก็ได้ค่ะไปตรงแว่น <coughs> ไปตรงแว่นขยายก็ได้ค่ะไม่เป็นไรเนาะค่ะเนาะ ไม่เป็นไรหรอกหาเนาะ พี่ก็คิดถึงอยู่นะเวลาพี่เห็นแต่ละโอ้ใช่เลยนะ <laughs> โปรไฟล์ใหม่แต่พี่ก็จำได้เนาะพี่ยังไม่ได้ เห็นดวงตาเดียวน้องชนิดฉะนั้นคงจะออกไปแล้ว ตอนนี้เห็นพี่อำนวยอยู่ดวงตาหนึ่งระบบมันขึ้นมาเนาะบางทีระบบมันขึ้นมา เห็นบอกว่าเชิญเข้ากล้องหน่อยเนาะมาดึกแท้ง่วงแล้วไม่ได้ไรทานข้าวหรือยังเนาะคงจะทานแล้วเนาะค่ะเนาะคงจะทานแล้วเพราะว่าตอนนี้ก็ ดึกพอประมาณแล้วเนาะ ถ้าเกิดวันหนึ่งเรา ประมาณว่าเราเลิกตรงนี้ไปเนาะ ก็คงจะเลิกไม่ได้เนาะก็คงเพื่อนก็19 นาฬิกาเหมือนกันเนาะ ก็ไม่ไปได้เนาะค่ะเนาะไปได้สองบ้านเลยค่ะไปได้ขี้เกียจอ้อมค้อมพูดตรงไปตรงมานี่เลยจ้ะ ถ้ามันไม่พอได้ไม่พอที่จะ ซื้อ แฟบสบู่ยาเสียใจอีกเนาะจ้ะเนาะ คนเราเนาะค่ะเนาะ เสียใจแล้วก็เสียใจอีกก็เสียใจอีก เสียใจทุเรียนด้วยเยอะๆจังเลยเนาะค่ะเนาะเห็น คนไหนมีสวนทุเรียนก็รวยรวยเนาะค่ะเนาะงูกิโลหนึ่งตั้งหลายบาทเนาะ200เนาะปัจจุบันนี้อ่านหรือเปล่าเนาะ <laughs> ขอโทษทีนะคะถ้าอ่านผิด <laughs> ถ้าอ่านผิดเนาะค่ะเนาะ ท่านคนนี้ก็รู้ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนทุกท่านค่ะเพื่อนๆเนาะค่ะเนาะ ที่มาให้กำลังใจจ้าเชนะคะโอ้ยขอบคุณค่ะพี่ อำนวยจ้าปฏิสัมพันธ์กับทุกคนเลยค่ะไม่แบ่งแยกเนาะค่ะเนาะว่าใครเป็นใครคือถ้าใครมา ที่ห้องเราหรือว่าเรามาดูคลิปให้เราเราก็เนาะ เงินตัวเดียวที่ทำให้เรา ทำได้ทุกอย่างเนาะหัวเราะก็ได้เต้นรำสนุกสนานได้หมดทุกอย่าง <laughs> เนาะให้เราไปดูเพื่อนให้จบเนาะดูให้เพื่อนเพื่อนจะได้ให้ มีรายได้แล้วเราก็จะมีรายได้ด้วยเนาะเราดูกลับไปกลับมาให้กันเนาะสำหรับคน